สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Crazy Hero นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาถอนลองดูละกันว่าเราจะสามารถถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ได้หรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนถ้าเกมนี้ถอนได้จริงนะจะมีกิจกรรมนะทุกคนสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกนะทุกคนเพียง2ท่านเท่านั้นนะทุกคนย้ำเพียง2ท่านเท่านั้นนะดูคลิปนี้ให้จบนะทุกคนว่า จะให้เม้นคำว่าอะไรดูในคลิปได้นะทุกคนแจกเพียง2ท่านเท่านั้นใครเร็วใครได้นั่นเองในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะมาดูกันดีกว่าสำหรับคลิปนี้เราอยู่ในเกม Crazy Hero นะทุกคนหลังจากที่เราเล่นไปสักพักนะทุกคนก็มีคะแนนอยู่ที่60 บาทนะทุกคนประมาณ60 บาทนั่นแหละนะทุกคนสำหรับใครที่จะทำการเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้จริงหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะสามารถ ถอนเข้า TubeBuddy Wallet ได้ไหมมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการเล่นของเรานะทุกคนกดคำว่า Start ได้เลยนะทุกคนหลังจากนั้นนะสังเกตดูตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำนะทุกคนมาดับสำหรับไฟกันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาดับไฟกันก่อน หลังจากนั้นก็เปิดให้ สำหรับอัศวินของเราเข้าสู่ปราสาทแบบนี้นั่นเองก็จะได้รับสำหรับเหรียญบอกไว้ก่อนนะถ้าใครจะทำการเล่นตรงนี้เล่นค่อนข้างที่จะยากนะถ้าเพื่อนๆผ่านเลเวล10ไปแล้วนะทุกคนย้ำผ่านเลเวล10ไปแล้วนะทุกคน ก็ต้องทำการดูวิดีโอทุกครั้งนะทุกคนที่จะทำการรับแบบนี้นั่นเองนะทุกคนเนี่ยจะทำการรับแบบนี้นั่นเองเห็นไหมแบบนี้นะก็จะต้องทำการดูวิดีโอนั่นเองนะทุกคนจะต้องทำการดูวิดีโอถึงจะสามารถ รับคะแนนออกมาได้นั่นเองนะทุกคนผมมองว่าค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะมองว่าค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ดูอีกทีนะทุกคนเราจะคำนวณให้เพื่อนดูนะทุกคนในเรทราคานี้นะทุกคนในคะแนนที่เราได้เราจะเล่นกี่ครั้งนะทุกคนถึงจะสามารถถอนออกมาได้แบบนี้นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะทำการกดคลิกกาออกมาดูกันดีกว่าสำหรับการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมถ้าถอนไม่ได้ก็คือผมจะไม่อัพคลิปนี้ลงนะถ้าถอนได้ก็จะทำการอัพคลิปแล้วก็จะมาบอกเม้นต์นะทุกคนให้เพื่อนๆเม้นต์คำว่าอะไรมาดูกันดีกว่าได้ทำการกดคลิกที่เหรียญของเราด้าน ขวามือบนสุดของเราได้เลยนะจะเจอแบบนี้นะนี่เจอแบบนี้นะสำหรับการถอนนะเพื่อนๆต้องทำการสะสมคะแนนให้ครบ 10,000 คะแนนถึงจะสามารถถอนออกมาได้10 บาทนั่นเองเดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนของเรากันดีกว่าครั้งนี้ผมยังไม่เคยถอนมาก่อนด้วยนะยังไม่เคยถอนมาก่อนด้วยสำหรับแอปนี้เป็นครั้งแรกนะ ทำการกดคลิกที่ True Money Wallet เลือกเป็น True Money Wallet นะฮะทำการกดยืนยันเดี๋ยว น่าจะต้องทำการกรอกหรือเปล่าเลือก True Money กดออกทั้งหมด ลองถอนออกทั้งหมดลองดูดีทุกคนว่าจะสามารถถอนได้ไหมทำการถอนออกทั้งหมดก็จะเจอแบบนี้นะทุกคนถอนเงินไปที่ True Money Wallet เจอแบบนี้นะทำการกดใส่เบอร์ True Money Wallet เข้าไปได้เลยนะ ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยตรวจเช็คดูดีๆนะว่าเบอร์ True Money Wallet ของเพื่อนๆถูกหรือเปล่านะหลังจากนั้นทำการกดคลิกถอนนะครับนี่ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูว่าเงินจะเข้าไหมนะทุกคนมาดูเงินจะเข้าไหมเงินจะเด้งมาไหม หลังจากที่เรารอไปประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะตอนนี้เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะเงินก็จะเข้า True Money Wallet ของเพื่อนๆมาดูกันดีกว่านะว่าจะมีค่าธรรมเนียมแล้วก็เราจะโดนหักภาษีหรือค่าธรรมเนียมอะไรไหมมาดูที่รายการของเรากันดีกว่านะสังเกตดูตรงนี้นะทุกคน Player Match 10นะครับจำนวน61บาท62สตางค์นะทุกคนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยสำหรับตรงนี้นะครับเราไม่โดนหักค่าธรรมเนียมนะก็ได้รับ 100% นะทุกคนเราได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่อยากถอนก็ลองไปถอนดูได้สามารถถอนได้จริงนะเกมนี้ถอนเข้า 100% ถือว่าคุ้มมากๆเลยเดี๋ยวมาดูสำหรับตัวเกมกันดีกว่านะทุกคนหลังจากที่เราถอนเสร็จจะขึ้นหน้าการบันทึกของเราจะเป็นยังไงนะ มาดูกันดีกว่านะครับหลังจากที่เราได้ทำการถอนไปมาดูที่กระเป๋าของเรากันดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะวิธีการเช็คว่าเงินเข้าตรงไหนนะครับสังเกตด้านขวามือบนสุดนะครับจะมีคล้ายๆรูปโทรศัพท์อยู่นะทุกคนเป็นขีด2ขีดด้านขวามือบนสุดกดคลิกเข้าไปตอนนี้ได้เลยสังเกตดูนะฮะทุกคนเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อย61บาท62 สตางค์นะทุกคนตอนนี้เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูกิจกรรมการแจกของเรากันดีกว่าที่ผมพูดไปต้นคลิปที่แล้วนะทุกคนเพียง2ท่านเท่านั้นนะย้ำเพียง2ท่านเท่านั้นนะทุกคนให้เพื่อนๆนะทุกคนพิมพ์คำว่า อะไรดีอะทุกคนพิมพ์คำว่า ติดตามนะทุกคนเพียงแค่นี้นะทุกคนคำว่าติดตามนะเพียง2ท่านเท่านั้นนะทุกคนถ้าใครเม้นเป็นคนที่1นะเม้นคำว่าติดตามนะก็เหลืออีกแค่1คนเม้นคำว่าติดตามอีก1ครั้งนะเพื่อนๆนะก็สามารถรับได้แล้วหลังจากนั้นนะทุกคนถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นผู้โชคดีนะ พิมพ์เบอร์ wallet เป็นภาษาไทยไว้เลยนะทุกคนแล้วก็ชื่อนะทุกคนเอาเฉพาะชื่อนะไม่เอานามสกุลนะทุกคนเอาเฉพาะชื่อเท่านั้นไม่เอานามสกุลนะทุกคนเพียงแค่นี้นะหรือให้ผมติดต่อไปก็ได้ไม่ถึง1วันนะทุกคนไม่ถึง1วันผมจะติดต่อกลับไปนั่นเองนะทุกคนน่าจะประมาณอีก 4-5 ชั่วโมงหรือเป็นช่วงเช้าก็ได้ของวันพรุ่งนี้นั่นเองเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปให้เพื่อนๆพิมพ์นะทุกคนสำหรับ เบอร์ True Money Wallet พิมพ์เป็นภาษาไทย แล้วก็ชื่อไม่เอานามสกุลที่เพื่อนๆทำการสมัคร wallet นั่นเองเพื่อทำการยืนยันนะว่าเพื่อนๆนะทุกคนใช่ตัวจริงหรือเปล่านะก็จะประมาณนี้และการเม้นตามนี้ได้เลยคำว่าติดตามนั่นเองเพียง1ท่านเพียง2ท่านดีนะเพียง2ท่านเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ